กลุ่ม เอ็ม เอส ศูนย์ ห้า ตำบลหนองบัว อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ขอเสนอเมนู จิ้งหรีดคั่วสมุนไพรค่ะ เนื่องจากตำบลหนองบัว มีสัตว์เศรษฐกิจท้องถิ่นที่มาแปรรูปเป็นอาหาร นั่นก็คือจิ้งหรีดค่ะ จิ้งหรีดมีคุณประโยชน์มากมาย และเป็นอาหารพื้นถิ่นสำหรับคนในพื้นที่ สำหรับในวันนี้ได้เชฟเพ็ง เชฟชุมชนจากบ้านโคกเมือง มาให้ความรู้กับผู้เข้าอบรม และสมาชิก เอ็ม เอฟ ศูนย์ ห้า ทุกคนค่ะ จิ้งหรีดทอดสมุนไพร ประกอบไปด้วยสมุนไพรชนิดต่างๆ เช่น หอม ตะไคร้ ใบมะกรูด สามารถปรุงรสตามใจชอบ ออกหวานหรือออกเค็ม อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม เอส ศูนย์ ห้า ตำบลหนองบัว อำเภอประคำวันนี้ขอเสนอเมนูสุดพิเศษสำหรับอาหารพื้นถิ่นของตำบลหนองบัวนะคะ อันแรกค่ะ ก้อยจิ้งหรีด อันที่สองค่ะ จิ้งหรีดคั่วสมุนไพรค่ะ เมนูนี้แนะนำโดยเชฟชุมชนบ้านโคกเมืองนะคะ เชฟพี่เพงพี่มงคลสืบวันค่ะ ที่ยืนอยู่ข้างๆอาจารย์รุ่งรัตน์นะคะ แล้วก็ทีมสมาชิกวันนี้ของ เอ็ม เอส ศูนย์ ห้า ผู้จ้างงานทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ที่นี่ขอบคุณทุกๆท่าน อย่าลืมแวะมาที่ตำบลหนองบัวอำเภอประคำแล้วก็มาชิมก้อยจิ้งหรีดและจิ้งหรีดคั่วสมุนไพรนะคะ บ๊ายบายค่ะ